ไร การใช้รถราชการและการจัดสวัสดิการภายในการป้องกันการทุจริตในวงราชการ ตลอดจนการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน
เช้าทุกวันนะครับ เพื่อเตรียมรับมือกับทั้งเรื่องโควิด -19 แล้วก็เรื่องที่เป็นเชิงนโยบายอื่นๆนะครับ วันนี้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านไปราชการที่นครนายกนะครับ กับกระทรวงสาธารณสุขด้วย เป็นหัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวงนายแพทย์ทรงคุณวุฒิระดับ 11 แล้วเวลา ต้องเรียนทุกท่านนะครับ เวลาเช้าๆเนี่ยเวลาเรานั่งทำงานอยู่กับท่านปลัดจะมีการประชุมตอนเช้าทุกวันทานข้าวด้วยกันนะครับ ก็จะมีการถือเรื่องเข้ามาเป็นปึกเลย จากท่านรองปลัด แล้วก็บอกว่าพี่อันเนี้ย โอ้โทษไล่ออก พอเวลาเสร็จไล่ออกก็ต้องมาคุยกับปลัดก่อน บางทีเราเสียดายนะครับข้าราชการเนี่ยระดับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด หรือระดับพวกเราเนี่ยกันเองเนี่ย ท่านมันเวลาเราทำงานมาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ แล้วมีผลทางคดีแล้วถูกไล่ออก นะครับ เงินบำเหน็จมานะครับอย่างเช่นเอายกตัวอย่างเรื่องรถเนี่ยเอาไปดูแลเอาไปอะไรพวกนี้นะครับ ดูแล take care กัน นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง การใช้เงินต่างๆนะครับ พอเวลามีเรื่องร้องทุกข์เนี่ย ก็จะมีเรื่องขึ้นมา แล้วต้องเรียนท่านนะครับว่าวันนี้เนี่ยกับเมื่อเจอปัญหาแล้วมาแก้ นะครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมก็บอกว่าขอโทษนะ ผมคงรับไว้ไม่ได้อะเพราะว่าคุณพ่อผมเนี่ยสอนมาตั้งแต่เด็กเลยว่าไม่ว่าไงเนี่ยห้ามรับเงินใคร ห้ามทุจริตนะครับ คุณพ่อผมทำงานมาเนี่ยอยู่เอกชนหารายได้เอกชนไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านนะครับ แต่คุณพ่อไม่เคยรับของเลย
การควบคุมการเรี่ยไรหน่วยงานของรัฐเนี่ย ท่านเป็นคนใจดีท่านบอกว่า ในสภาวะที่ วิกฤตการณ์ที่8 มิถุนายนเนี่ย จะต้อง มี ดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยท่านรัฐมนตรีในวันที่เหมือนกับ คุยกันท่านผอ.เป็นพิเศษในเกี่ยวโรงพยาบาลพระพุทธบาท แล้วก็ทั้งวันที่8ก็จะมี โรงพยาบาลกระบี่นี่ครับสสจ.จากจังหวัดกระบี่
สุดคุ้มศรีเจริญซิตี้พับคอนโด